สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life คุณอยู่กับเกตพิชยาภาที่ปรึกษาทางการเงิน afpt EP นี้นะคะเกดก็จะนำเรื่องของการวางแผนเกษียณมาฝากค่ะ ก็ไม่ได้มาพบกันหลายสัปดาห์เลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้ก็เริ่มมีงานยุ่งๆเข้ามาแล้วนะ แต่ก็พยายามนะคะที่จะทำเนื้อหาอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความตั้งใจของการทำช่องนี้เนี่ยก็เพื่อให้คนไทยนะคะมีความรู้เรื่องของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลอย่างง่ายๆ แล้วก็สามารถเข้าใจได้ด้วยนะคะก็อะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ทุกคนมองข้ามเกดก็จะเอามาเตือนมาแนะนำกันหรืออะไรที่เป็นข้อสงสัยมันเหมือนจะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมาทำตอบคำถามนะคะ ถ้าท่านใดอยากให้ทำเนื้อหาลักษณะไหนนะคะ หรือมีคำถามอย่างไรทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถจะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็จะทำการบ้านแล้วก็นำมาตอบค่ะ ก็จากการที่ได้ให้คำปรึกษากับลูกค้าหลายๆท่านเรื่องของการวางแผนเกษียณนะคะเดี๋ยวก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางแผนเกษียณโดยที่เรามีการตั้งคำถามเอาไว้ก่อนนะคะ ใน 4 ข้อที่นำมาฝากในวันนี้เนี่ยจะช่วยให้การวางแผนเกษียณนะคะ มันเป็นไปได้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ค้นหาคำตอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็เกดคิดว่ามันจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะเป็นปี 2565 เป็นปีแรกนะคะที่ประชากรในยุค Baby Boomer อายุครบ 60 ปีค่ะ คือจากอัตราการเกิดของประชากรนะคะที่ทุกท่านอาจจะได้ยินข่าวมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะว่าตอนนี้อัตราการเกิดของประชากรลดลงเหลือ 500,000 คนประมาณโดยเฉลี่ย 500,000 คนต่อปีนะคะ ซึ่งในยุค Baby Boomer เนี่ยอัตราการเกิดโดยเฉลี่ยของประชากรอยู่ที่ 1 ล้านคนต่อปีนะคะ โดยที่อัตราการเกิดของประชากรที่เกิน 1 ล้านคนต่อปีเนี่ยได้เริ่มเมื่อปี 2505 นะคะถึง 2525 ประมาณ 20 ปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอัตราการเกิดก็จะต่ำกว่า 1 ล้านคน มีแค่บางปีเท่านั้นนะคะที่จะเกิน 1 ล้านคนน้อยมาก แล้วโดยเฉลี่ยก็คือมีกราฟแนวโน้มที่จะลดต่ำลง ทีนี้นะคะก็คือคนวัยเกษียณปีนี้ค่ะที่อายุครบ60 ปีเนี่ยก็คือคนกลุ่มแรกนะคะที่เกิดขึ้นในปี 2505 นะคะที่มีอัตราการเกิดเกิน 1 ล้านคนต่อปี ก็เราเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วล่ะนะคะ หลังจากนี้นะ20 ปีนะ ประชากรกลุ่มนี้ก็จะทยอยครบอายุ 60 ปีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โดยค่าเฉลี่ยของอายุของคนไทยก็ยืนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ปีเป็นต้นไปแล้วนะ เรื่องของอายุยืน 100 ปีก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นการวางแผนที่ดีก็จะช่วยได้ค่ะ เนื่องจากนะคะประชากรในอดีตหรือปัจจุบันที่ยังเห็นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมีโอกาสพึ่งพารายได้จากลูกหลานนะคะ 1 ครอบครัวก็จะมีลูกหลายๆคนก็ส่งให้คุณพ่อคุณแม่คนละนิดละหน่อยก็อาจจะพอเนาะ แต่ว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าที่เรียกว่าสถานการณ์เนี้ยประมาณ 20 ปีหลังจากเนี้ยนะคะ ก็อาจจะนะคะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก เนื่องจากว่าพึ่งพาลูกหลานน่าจะไม่ได้แล้วด้วยเหตุผลอะไรทุกคนก็จะทราบอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องของสวัสดิการของรัฐก็ลำบากและเพราะว่าฐานประชากรที่เสียภาษีให้ก็น้อยลงนะคะ เรื่องของอัตราผลตอบแทน ดอกเบี้ยธนาคารก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆนะคะ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่มีผู้สูงวัยมากกว่าเราเยอะเลยนะ ก็จะเห็นว่าธนาคารเขาก็ ให้ข้อมูลเป็นระยะระยะเลยนะว่าอัตราดอกเบี้ยมันต่ำมาก เพราะว่าคนสูงอายุก็ไม่อยากลงทุนนะคะ ก็กลัวความเสี่ยง ก็มักจะเอาเงินไว้ในที่ปลอดภัยคือไว้ในธนาคาร ดอกเบี้ยก็จะน้อยมาก จะไม่มีการเอาเงินมาหมุนเวียนอยู่ข้างนอกนะคะ ผลกระทบเรื่องสังคมสูงวัยมีหลายอย่างเลยแหละ แต่เอาเป็นว่ารวมๆแล้วนะคะ อยากจะเน้นย้ำเลยว่าเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ใครไม่เตรียมตัวมาก่อนหรือเตรียมมาแล้วบ้าง ก็มาตรวจสอบแผนดูนะคะ แต่เริ่มต้นวันนี้ก็ไม่สายค่ะ เตรียมดีกว่าไม่เตรียมนะคะ เรียกว่าคนที่มีผลกระทบต่อสังคมสูงวัยคือคนวัยทำงานตอนนี้แหละนะ ที่กำลังจะเคลื่อนไปเป็นคลื่นประชากรไปเรื่อยๆนะ สี่คำถามที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการตั้งคำถามเพื่อการวางแผนเกษียณ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะวางแผนเราต้องรู้นะคะว่า มูลค่ากองทุนเกษียณเนี่ยที่ต้องเตรียมมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็รูปแบบทรัพย์สินที่จะใช้ในการเตรียมคืออะไร ไอ้2ตัวเนี้ยนะคะ เราจะต้องรู้ในเบื้องต้น ยังไม่เข้าสู่สี่คำถามนะคะ แต่สองอย่างนี้ถูกกำหนดโดยไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ หลังเกษียณ ก็คือชีวิตหลังเกษียณของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ย จะเป็นตัวกำหนด2อย่างนี้ค่ะ คือมูลค่าเงินกองทุนเกษียณและเครื่องมือที่จะเลือกใช้2ข้อนี้นะคะ ทีนี้ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันจะถูกวางด้วย4คำถามนี้แหละนะคะ จะ เวลาฟังดูไลฟ์สไตล์ก็ฟังเหมือนง่ายเนาะว่าเกษียณแล้วจะอยู่ต่างจังหวัดเกษียณแล้วจะอยู่กรุงเทพจะใช้เงินแบบไหนเที่ยวยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอมันมีการคิดโดยที่ไม่มีรูปแบบอะค่ะจะวางแผนรองรับมันก็จะยากนะคะ ดังนั้นเราจะควบคุมการวางแผนด้วย4คำถามนี้ค่ะ คำถามแรกนะคะคำถามยอดฮิตเลยก็คือที่เกดพูดเมื่อกี้คือไลฟ์สไตล์นี่แหละ คุณจะใช้ชีวิตอย่างไรในวัยเกษียณนะคะ อะไรคือความสุขของคุณนะคะ คุณชอบคุณอยากทำอะไร หลังจากที่คุณไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานทุกวันแล้ว ได้อยากจะทำหลังเกษียณเต็มหมดเลยนะคะ ที่แบบว่าเวลาทำงานทำไม่ได้เนาะอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศนานๆต่างจังหวัดนานๆอย่างเงี้ย แบบไป3อาทิตย์4อาทิตย์เดือน2เดือนก็ไปไม่ได้เวลาทำงานลางานไม่ได้ แต่ตอนนี้ไปไหนก็ได้เวลาเยอะแยะเลยเนี่ยคุณอยากจะมีชีวิตแบบนั้นบ้างไหมนะคะ หรือ อยากเข้าคอร์สเรียนรู้อะไรใหม่ๆ skill ใหม่ๆเช่นเรียนวาดรูปเรียนเต้นรำนะคะเรียนร้องเพลงเครื่องดนตรีต่างๆตั้งหลายอย่างที่คนสนใจทุกอย่างที่อยากจะทำหลังเกษียณน่ะมันก็ต้องใช้เงินถูกไหมคะเรามีเวลาแต่เราต้องมีเงินไปใช้ด้วยก็เรียกว่า ชีวิตที่ชอบชีวิตที่ใช่อะไรที่ impact ความสุขของคุณนะคะเราก็ต้องคิดเอาไว้เนาะเราทำงานมาทั้งชีวิตอะเราทำงานเก็บเงินเราก็อยากจะมีความสุขสบายในการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายกับคนที่เรารักอย่างเงี้ยนะคะคำถามเหล่านี้จะเป็นต้อง list เอาไว้ค่ะว่ามีอะไรบ้างมันใช้เงินเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วนะคะขอแบ่งช่วงเกษียณแล้วกันว่า ช่วงเกษียณแบ่งเป็น3ช่วงวัยเรียกว่าเกษียณวัยต้นเกษียณวัยกลางเกษียณวัยปลายหรือเรียกว่า วัยติดสังคมนะคะวัยติดบ้านแล้วก็วัยติดเตียง ก็ประมาณนี้เนาะช่วงแรกๆเราสามารถไปไหนมาไหนได้มีแรงมีเงินมีเวลานะคะก็ทำไปเหมือนเป็นการให้รางวัลชีวิตเนาะทำให้เราอายุยืนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะในช่วงวัยทำงานก็ต้องทำงานให้กับเรียกว่าทำให้กับคนอื่นแหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่นะคะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะวัยเกษียณแล้วเนี่ยภาระต่างๆหมดไปแล้วก็น่าจะให้รางวัลตัวเองบ้างของการเกิดมาเนอะ ทีนี้เนี่ย เราแปลว่าการใช้เงินทำกิจกรรมพวกนี้มันคงเป็นแค่เกษียณวัยต้นนะคะเกดชวนคุยไปเป็นให้เห็นภาพนะคะว่าคำถามที่ต้องตั้งคำถามแรกนะคือไลฟ์สไตล์หลังเกษียณคือจะใช้ชีวิตยังไงนะคะเราชอบอะไรแล้วก็มันคงเป็นช่วงเกษียณวัยต้นและเกษียณวัยกลางล่ะถ้าเราแบบเที่ยวจนหนำใจแล้วทำอะไรจนที่อยากทำไปเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อจะอยู่บ้านแบบไหนเราเบื่อไหมนะคะกิจกรรมงานอดิเรกคืออะไร แล้วถ้าเกิดว่าจะพอทำงานได้บ้างนะคะพอจะมีรายได้หลังเกษียณได้บ้างพร้อมกับงานอดิเรกไปด้วยมันน่าจะดีใช่ไหมก็คือแทนที่เราจะรีบใช้เงินของเราในหยุดทำงานจากงานประจำปุ๊บไม่มีรายได้ประจำไหลเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เงินก้อนนี้ให้ช้าที่สุดนะคะเช่นเอาไปจัดสรรการลงทุนไปบริหารให้มันงอกเงยต่อได้อีกในวัยที่เรายังมี ถ้าเรามีศักยภาพในการไปเที่ยวได้อะก็แปลว่าเรายังมีศักยภาพในการบริหารเงินได้นะคะงั้นช่วงเกษียณวัยต้นเนี่ยน่าจะยังเป็นช่วงที่เรายังบริหารจัดการเงินได้อยู่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่ต้องใช้เงินก้อนที่เก็บมาจากวัยเกษียณถ้ายังทำงานต่อได้เล็กๆน้อยๆจากงานเด็กๆเลยแล้วก็ตามที่เราคิดเอาไว้เช่นงานเขียนเนาะงานไปเป็นที่ปรึกษางานเป็นวิทยากรเกดไม่เคยพูดไว้ใน EP ก่อนๆด้วยนะคะว่ามันมีงานอะไรบ้างเยอะแยะเลยที่เราจะ up skill เอาไว้นะคะหลายๆคนก็ค้นพบอาชีพด้วยนะจริงๆจะสร้างอาชีพหลังเกษียณนี่ต้องทำตั้งแต่ก่อนวัยก่อนเกษียณนะเช่น ถ้าเกษียณ60สัก50ควรต้องหาอะไรทำได้แล้วนะคะแต่พยายามหลีกเลี่ยงนะอย่าทำอะไรที่มันต้องลงทุนแบบเอาเงินไปลงทุนนะคะพยายามใช้งานที่ทำงานที่เป็น skill ของเราอะค่ะที่เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ที่แบบใช้ความสามารถไปแลกรายได้อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะไม่ต้องควักเงินออกมานั่นเกษียณวัยต้นนะไลฟ์สไตล์แบบไหนที่คุณชอบแล้วก็กิจกรรมต่างๆต้องใช้เงินเท่าไหร่พอทำรายได้ได้อยู่ไหมนะคะคำถามเนี้ยต้องคิดไว้นี่คือคำถามที่1นะคะเป็นคำถามเริ่มต้นฝากคำถามนะคะจำลองเหตุการณ์ไว้สักนิดหนึ่งอันนี้เป็นตัวเสริมเนาะว่า ในเกษียณวัยต้นเนี่ยลองนึกนะคะว่าลูกๆเนี่ยจะเริ่มแบบ โตทำงานแล้วแต่งงานแล้วเกษียณวัยต้นแล้วก็จะมีหลานนะคะพอมีหลานปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ ตัวเขาเองก็ครอบครัวของลูกค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลยนะคะ เลี้ยงเราให้คุณพ่อแม่ได้ก็ดีเนาะถ้าให้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะไปถึงขั้นที่ว่าถ้ามีหลานฝากหลานมาให้ดูแลฝากค่าใช้จ่ายให้ด้วยหรือเปล่าหลายๆคนนะคิดว่าจะไปใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ก็ไปไม่ได้นะต้องเลี้ยงหลานอยู่บ้านเผลอๆหลายๆคนอยากทำอะไรตั้งหลายอย่างที่ใช้เงินที่ตัวเองเก็บมาก็ต้องมาแบ่งช่วยเหลือลูกๆนะคะจริงๆแล้วก็คงไม่มีใครให้เป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่แน่มันเมื่อมันเป็นความจำเป็นของครอบครัวค่ะมันเป็นเรื่องของความรักความผูกพันกันในครอบครัวเนาะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะแต่ก็ลองให้นึกดูว่าเอ๊ะเราจะเจอสถานการณ์แบบนั้นบ้างไหมนะคะหรือบางคนเนี่ยลูกยังไม่แต่งงานนะแต่ว่าอยู่ในภาวะที่แบบ ลูกกำลังเรียนต่อปริญญาโทลูกเรียนเก่งแล้วก็แบบได้ โอกาสไปเรียนต่างประเทศถ้าเกิดกลับมาแล้วเขาจะเจริญก้าวหน้ามากเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบต้องใช้เงินน่ะเงินที่มีก็อาจจะเขาทำงานเองก็ไม่พออยู่แล้วเราต้องส่งเสียต่ออีก step หนึ่งก็ได้นะ มีแผนก้อนนั้นอยู่หรือเปล่านะคะหรือ ลูกทำธุรกิจคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องใช้เป็นเข้าไปเป็นหุ้นส่วนโดยไม่รู้ตัวนะคะในการตั้งธุรกิจให้กับลูกก็ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะแต่แกก็ให้คิดเฉยๆว่ามันกระทบต่อแผนการเงินของวัยเกษียณของเราค่ะจะมีโอกาสเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นไหมคำถามนี้คือไลฟ์สไตล์หลังเกษียณถ้าจะให้โฟกัสก็อยากให้โฟกัสช่วงเกษียณวัยต้นนะคะเพราะว่ามันมีผล ต่อการจัดการเงินทั้งชีวิตหลังจากนั้นเลยมันไม่เหมือนตอนนี้นะคะเราใช้เงินผิดพลาดอะไรอย่างไรเรายังมีแรงหาใหม่ได้แต่วัยเกษียณเนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้นะคะดังนั้นเกษียณวัยต้นเนี่ย บางคนก็คือเกษียณมาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ที่เก็บมาแล้วเหมือนกับว่าในชีวิตเราไม่เคยบริหารเงินก้อนใหญ่จริงๆอะค่ะคือตอนทำงานอะทำแล้วก็เก็บเก็บเก็บไปไม่ได้ดูเลยแต่รายได้ประจำกระแสเงินสดเข้ามาตลอดก็แค่บริหารรายจ่ายให้มีเหลือออมแล้วก็เก็บเก็บเก็บไปแล้ววันนึงอยู่ดีมีเงินก้อนใหญ่ๆมาอย่างเงี้ยแบบ มันไปอยู่ใน provident fund อะไรก็ตามแต่วันนี้มันออกมาอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยทำอะไรกับมันก็ได้เนี่ยเราจัดการไม่ถูกนะคะอยู่ดีแบบมีเงิน5ล้านอย่างเงี้ยอยู่ดีมีเงิน10ล้านอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้จัดการไม่ถูกแล้วเรารู้สึกว่าเรามีอำนาจในการใช้เยอะมากมันมีโอกาสที่มันจะหมดจริงๆคล้ายๆเหมือนสำล้อถูกหวยเลยนะ แต่ถ้าเกิดคนยังรู้จักจัดการเงิน ในวันที่แบบไม่มีเงินใหม่มางอกแล้วอะได้อะอันนี้ก็จะปลอดภัยนะคะนี่ชีวิตช่วงเกษียณวัยต้นค่ะเกดพยายามรีวิวที่เล่าให้ฟังนี่คือจากประสบการณ์จริงๆนะคะที่ให้คำปรึกษาแล้วก็อยู่ในแวดวงของลูกค้าที่ขอบคุณมากๆเลยที่เขากลับมาแชร์แนวคิดให้ฟังคือเขาก็คิดว่าเกดเป็นคนเจอคนเยอะนะคะบางลูกค้าหลายๆท่านที่เกษียณอายุไปแล้วท่านก็มา บอกบางอย่างก็เหมือนกับมันก็ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเจอเรื่องนี้เขาก็บอก ให้เป็นแนวทางละกันเผื่อจะไปบอกคนอื่นต่อไม่อยากให้เจอแบบนี้โดยไม่ได้เตรียมตัวนะคะ คำถามที่2ค่ะ ค่าใช้จ่ายหลังเกษียณของคุณปีละเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะจากคำถามที่1ที่พูดมายาวมากๆเลยเนี่ยนะคะจะมาเกิดเป็นคำถามที่2ค่ะเกิดเป็นค่าใช้จ่ายหลังเกษียณปีละเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะคิดค่าใช้จ่ายหลังเกษียณจากภาพจินตภาพที่เราคิดเอาไว้ว่ามันจะมีเท่าไหร่เนี่ย เราคิดเป็นยอดเงินเท่าไหร่ก็ตามของวันนี้นะคะเราต้องคูณเงินเฟ้อเข้าไปต้องปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อนะลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือ ถ้าวันนี้เราอายุนะคะ40แล้วเราจะเกษียณ60คือเราจะเกษียณอีก20ปีข้างหน้าแล้วเรารู้ว่าวันนี้เราต้องใช้เงินต่อเดือนนะเดือนละ 20,000 นะคะอัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยคือ 3% อย่างตอนนี้ก็ไม่ใช่ภาวะปกติเนาะที่เห็นอัตราเงินเฟ้อมีประกาศด้วยว่าอเมริกาไปถึง7ใช่ไหมประเทศไทยจะขึ้น5แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งเนาะแต่โดยถ้าช่วงเศรษฐกิจตกต่ำก็อยู่ประมาณ 1% เอาเป็นว่าอัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ย 3% แล้วกันทำความเข้าใจกันง่ายๆนะคะแต่มีความสำคัญมากๆอัตราเงินเฟ้อเราลืมไม่ได้เลยนะคะเงิน 20,000 บาทในเวลานี้อีก20 ปีนะคะถ้าปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อ 3% จะมีมูลค่าถึง 36,122 บาท ดังนั้นเนี่ยจากไลฟ์สไตล์ข้อ1อะค่ะมันจะเป็นตัวกำหนด วางแผนค่าใช้จ่ายนะคะในวัยเกษียณแต่มีความจำเป็นนะคะที่ วางแผนค่าใช้จ่ายต้องแยก need กับ want ให้ชัดเจนนะคะอะไรเป็นสิ่งที่ต้องมีไม่มีไม่ได้อะไรเป็นสิ่งที่เรียกว่าเสริมความสุข จะเรียกฟุ่มเฟือยก็ได้แต่คนเรามันก็ต้องมีแบบสีสันในชีวิตนะคะจะมาปนกันไม่ได้ถ้าทุกคนเอาค่าใช้จ่ายทุกตัวรวมกันมันจะเป็นก้อนใหญ่มากเราก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ไม่มีไม่ได้อะไรที่มันจำเป็นต้องให้ความสำคัญต้องโฟกัสมันเหมือนการโฟกัสอะค่ะคือถ้าเรา list ทุกอย่างเลยอะมันจะไม่โฟกัสไงไปเห็นยอดเงินก็คือไม่เอาละเตรียมไม่ทัน นะคะ basic need เลยเช่นเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางในเบื้องต้นต้องมีเนาะยานพาหนะรถต้องเปลี่ยนใหม่ไหมในอนาคตบ้านต้องมีการซ่อมบ้างหรือเปล่าประกันรถนะคะประกันบ้านค่าส่วนกลางหมู่บ้านที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้คือ basic need หมดเลยนะคะเสื้อผ้าอาจจะเล็กน้อยอ่ะไม่ซื้อก็ได้พอเกษียณแล้วมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยไปไหนหรือเสื้อผ้าก็เบื่อแล้วมีเยอะแล้วเงี้ย ยาประจำตัวนะคะยาเบาหวานยาความดัน อาหารนะคะรูปแบบการทานทานข้าวนอกบ้านน้อยลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ basic need หมดเลย want ก็คงเป็นพวกท่องเที่ยวต่างๆนะคะอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้จริงๆพวก stream อ่ะ พวกแบบค่ารายเดือน Netflix ค่าอินเทอร์เน็ตมือถือค่าอะไรเนี่ยรายเดือนต่างๆเยอะมากเลยนะอันนี้ ลองคิดดูว่ามันจะเป็น need หรือเป็น want จะจัดการยังไงกับมันนะคะก็ต้องแยกเป็น need กับ want ให้ชัดเจนเพราะว่าต้องใช้เครื่องมือในการเตรียมที่ไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเครื่องมือในการเตรียมเนาะ need ที่ไม่มีไม่ได้เนี่ยมันต้องเป็นรายจ่ายรายได้ประจำนะเช่นใช้อะไรมารองรับ need ก็คือเรื่องของบำนาญชราภาพประกันสังคมนะคะเงินได้จากประกันบำนาญประกันบำนาญจะมีทั้งแบบรายเดือนรายปีเนาะ ค่าเช่าสมัยก่อนต้องได้ค่าเช่าเนอะมีอสังหาเก็บค่าเช่าอย่างเงี้ยแต่ค่าเช่าจะดูแลไหวไหมอีกนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะรายได้ที่แน่นอนอ่ะสมัยก่อนก็คือมีการคิดว่ามีเงินฝากธนาคารเท่านี้แล้วกินดอกเบี้ยเท่านี้รายได้ประจำจากการกินดอกเบี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วถ้าจะได้จากหลักทรัพย์แบบไหนล่ะยังไงหุ้นอะไรกองทุนอะไรอะไรเงี้ยนะคะต้องหาเครื่องมือแล้วความเสี่ยงเป็นยังไงความผันผวนเป็นยังไงก็ต้องรู้นะคะ แต่ส่วนวอนนะเราสามารถเตรียมด้วยการลงทุนแบบหวือหวาได้นะถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องการไว้บางส่วนเผื่อว่าแบบให้มันเติบโตนะคะให้เป็นการดูแลตรงนั้นไปนะดังนั้นเนี่ย ค่าจ่ายหลังเกษียณนะคะเราแยกเป็นนี้กับวอนแล้วก็ลองหาเครื่องมือที่เหมาะสมมาจับดูนะคะแล้วก็การปรับพอร์ตวัยเกษียณเนี่ยก็สำคัญด้วยนะคะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นวัยที่เรามีเวลาลงทุนตอนนี้เราอาจจะจัดสรรการลงทุนได้รับความเสี่ยงได้ถ้า40กว่าอะไรเงี้ย50นะคะแต่ช่วงใกล้ๆก็ต้องลดพอร์ตปรับพอร์ตไปแล้วนะคะ อ่ะข้อที่3ค่ะ กองทุนเกษียณของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้จะต่างจากคำว่าใช้ค่าใช้จ่ายหลังเกษียณนะคะค่าใช้จ่ายหลังเกษียณกำลังพูดถึงค่าใช้จ่ายหลังเกษียณปีแรกให้ชัดเจนแล้วก็ไปวิเคราะห์ในเรื่องของนี้กับวอนแล้วของการเตรียมและการเลือกใช้เครื่องมือแต่ว่ามาดูจริงๆดีกว่าว่ามูลค่าไซส์ของกองทุนนะคะต้องมีเงินเท่าไหร่ เพราะมันมีผลเนอะว่าเราอ่ะจะต้องหาเงินเพิ่มต้องขยันกว่านี้ไหมหรือต้องจัดการการเงินตอนนี้อย่างไรนะคะ เท่าไหร่เนี่ยมันมีผลยังไงก็มีผลกับเรื่องของจำนวนปีที่คุณคาดว่าจะมีชีวิตอยู่เพราะคุณรู้ว่าค่าใช้จ่ายหลังเกษียณปีแรกเป็นเท่าไหร่แล้วอะถ้าคุณรู้จำนวนปีที่คุณคาดว่าจะมีชีวิตอยู่แล้วคุณรู้ว่า คุณน่ะจะลงทุนหลังเกษียณไหมลงแบบไหนสร้างผลตอบแทนได้เท่าไหร่ชนะเงินเฟ้อไหมหรือว่าคุณแบบกลัวความเสี่ยง ฝากธนาคารหรือ ซื้อพันธบัตรหรือ ออมแบบดอกเบี้ยประจำแบบสามารถหาผลตอบแทนได้แค่1หรือ 2% อย่างเงี้ยแน่นอนว่าคุณต้องถอนเงินต้นออกมาด้วยนะคะคุณจะถอนแค่ผลตอบแทนมาใช้คงไม่น่าพอหรือคุณจะจัดสรรการลงทุนตอนนี้ก็จะฮิตเรื่องเงิน3กองใช่ไหมคะว่าอ่ะการไว้10ปีแรกไว้ในฝากธนาคารได้ไม่เป็นไรแล้วก็อีก10ปีหลังไว้ในกองทุนหรือว่า10ปีถัดไปเอาไว้ในหุ้นแล้วแต่การจัดสรรเลยนะคะเรื่องของการจัดการความเสี่ยงทีนี้Management เหล่านี้แหละต้องมาตอบค่ะว่า หลังเกษียณเนี่ยคุณคาดว่าคุณจะมีอยู่กี่ปี แล้วก็คุณคาดว่าคุณจะลงทุนหลังเกษียณไหมนะคะค่าเฉลี่ยเรื่องสุขภาพเราก็เป็นตัวบอกได้นะว่าเราเป็นยังไงพอจะอยู่นานไหมนะคะหรือประวัติครอบครัวเราสุขภาพครอบครัวเราเป็นยังไงความเสี่ยงในการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงนะคะการคาดการณ์อายุหลังเกษียณก็สำคัญมันจะกำหนดไซส์ของกองทุนค่ะว่ามูลค่าเงินเกษียณที่คุณต้องเตรียมเป็นเงินเท่าไหร่เช่น แบบ5ล้าน10ล้านอะไรก็ตามนะคะแล้วถ้ารู้ว่า มันทุกวันนี้ที่เราเก็บออมมันน้อยเกินไปหรือรายได้ไม่พอเก็บออมต้องทำงานเพิ่มหรือถ้าทำงานเพิ่มทำยังไงก็คำนวณแล้วแบบ ไม่ถึงก้อนที่ต้องการแน่ๆต้องแพลนอายุงานให้มันยาวขึ้นนะคะบางคนแบบว่ามีความใฝ่ฝันว่าแบบ60จะเกษียณเป๊ะเลยหรือบางคนก็แบบ50ไม่อยากทำงานแล้วนะถ้าเห็นมูลค่ากองทุนเกษียณแล้วอะ แพลนชีวิตใหม่ได้เลยนะคะว่าเราจะต้องมีรายได้ไปอีกนานแค่ไหนต้องทำงานอีกนานแค่ไหนนะคะหยุดไม่ได้เลยนะคะ ก็คำถามสุดท้ายคำถามที่4ค่ะก็คล้ายๆเกี่ยวข้องคำถามที่3นะคะแต่ว่าอยากจะแยกเป็นคำถามที่4ชัดเจนเลยว่าหลังเกษียณเนี่ยคุณยังลงทุนอยู่หรือเปล่า นะคะหลังเกษียณคุณยังลงทุนอยู่หรือเปล่ารายได้คุณจะมาจากทางไหนบ้าง มาจากลูกหลานมาจากคู่สมรสมาจากการทำงานที่มีรายได้เสริมหรือมาจากค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ประกันบำนาญประกันสังคม หรือผลตอบแทนการลงทุนดอกเบี้ยธนาคารนะคะสิ่งที่คุณต้องประเมินก็คือเรื่องของความสามารถในการจัดการของคุณจะต้องถดถอยลงไปนะแล้วก็ต้องยอมรับว่า คุณจะยอมรับความผันผวนได้อีกไม่กี่ปีหรอกนะคะก่อนเกษียณเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีนะคะนอกจากจะสะสม skill ในการหาเงินแล้วเนี่ยจะต้องสะสม skill ในการบริหารจัดการเงินไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ลองตรวจสอบดูซิว่ามีความเสี่ยงในการลดมูลค่าหรือมีความเสี่ยงในสภาพคล่องนะคะหากต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดกระทันหันเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหมนะคะมีบ้านหลังนึง ถ้าเป็นบ้านมันเข้า mortgage ได้เนาะ ก็มีโครงการแบบนั้นเป็นที่พึ่งให้คนวัยเกษียณนะคะหรือมีที่ดินสะสมเป็นที่ดินเนี่ยถึงวันวันหนึ่งเนี่ย ในช่วงวัยเกษียณวัยต้นมันอาจต้องขายเป็นเงินสดไว้ก่อนแล้วนะคะแต่บางคนอยากจะเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานเพื่อรักษามูลค่าก็ได้นะคะแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเราต้องการเงินสดจากมูลค่าของที่ดินก้อนนั้นเนี่ยมันควรต้องจัดการตั้งแต่ในวัยที่เรายังจัดการได้อยู่นะคะเก็บเป็นเงินสดก็น่าจะดีกว่าแต่ก็ต้องหาที่วางของเงินอีกนะคะว่าเงินสดไว้ที่ไหนนะที่สามารถทำให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อได้ก็ความรู้เรื่องการลงทุนเรื่องการจัดการเงินก่อนเกษียณก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ หากรายได้หลังเกษียณของคุณเนี่ยผูกกับแหล่งที่มาจากลูกหลานหรือคู่สมรสคุณมีความเสี่ยงสำคัญต้องคำนึงถึงนะคะหากเกิดเขาอายุสั้นกว่าคุณนะคะคุณต้องเตรียมการเรื่องนี้อย่างไรบุคคลเหล่านี้ทำประกันชีวิตประกันมูลค่าความสามารถไว้เนี่ยเพียงพอแค่ไหนถ้าพูดถึงต่อไปก็คือเรื่องของการจัดสรรวางแผนมรดกเนาะในทรัพย์สินของต่างของคุณเนี่ยทายาทโดยธรรมของคุณคือใครนะคะหรือจำเป็นไหมต้องทำพินัยกรรมเพื่อระบุทรัพย์สินแต่ละชิ้น เพื่อป้องกันการขัดแย้งเวลาคุณไม่อยู่ไปแล้ว เหตุผลสำคัญนะ ก็คือว่าเรามีเวลาหาเงินน้อยกว่าเวลาใช้เงินทำงานนะคะ นานสุดก็เต็มที่ก็ 40-50 ปีเนาะ เราไม่ได้ทำงานแล้วเราเก็บเงินอย่างเดียวค่ะ เราใช้ไปด้วย ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาใช้เงินจริงๆของชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเป็น 80 ปีเป็นต้นไปเลยทีเดียว เมื่อเรามีเวลาหาเงินน้อยกว่าเวลาใช้เงินนะคะ การวางแผน การให้เงินทำงาน การบริหารจัดการเงินอย่างชาญฉลาดนะคะ โดยมีความรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ลองตั้ง 4 คำถามนี้ดู และหาคำตอบดูนะคะ แล้วก็ลองปรับแผนดู แผนที่ตั้งขึ้นมามันก็คงไม่ได้ใช้ตลอดไปนะคะ ลองนึกดูว่า วันนี้เราเคยชอบแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้เราชอบไม่แน่นะวันต่อๆไปอีกหลายปีข้างหน้าเราอาจจะเฉยๆก็ได้นะคะ บางอย่างมันก็อิ่มตัวได้นะ เสื้อผ้าแบบนี้ ขับรถแบบนี้ ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนี้อาจจะเฉยๆก็ได้ ทานอะไรก็เผลอๆนะ อาหารเลิศรสบนดาดฟ้าหรูๆของโรงแรมก็อาจจะสู้อาหารทำด้วยมือของท่านเองในครัวเล็กๆของท่านไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ วางแผนไว้ก่อน แล้วก็ลองปรับไลฟ์สไตล์ดู ตรวจสอบแผนเป็นระยะระยะนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเครียดมากค่ะ ชีวิตเราเนาะ สิ่งที่เราชอบเรากำหนดเองได้ แต่ขอเพียงแค่เรามีการวางแผนไว้ก่อน แล้วก็รู้ตัวล่วงหน้า แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ